โลกของเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอยู่ทุกวินาทีนะครับ ได้ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในทุกๆวงการ ไม่เว้นแต่วงการการเงิน ที่ปัจจุบันเทคโนโลยีมีบทบาทมากเช่นกัน การทำธุรกรรมต่างๆล้วนพึ่งพาเทคโนโลยีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ เป็นปรากฏการณ์โลกที่ทั่วโลกต้องยอมรับ และปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีให้ได้ครับ เทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในวงการการเงิน ส่งผลให้เกิดวิวัฒนาการการเงินเรื่อยมา และเกิดการ disrupt ตามลำดับ การแทนเกิดใหม่ และแทนที่ในวงการที่มีให้เห็นหลากหลาย อย่างเช่น การทำธุรกรรมออนไลน์ที่เข้ามา disrupt การทำธุรกรรมแบบออฟไลน์ ซึ่งเห็นชัดเจนอย่างสิ้นเชิง และกิจกรรมดังกล่าวยังช่วยให้โลกเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นการซื้อขายหรือทำธุรกิจข้ามแดนเป็นไปได้ง่ายขึ้น ทำให้ทุกคนหันมาใช้งานมากขึ้นด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือ หากจะพูดถึงปรากฏการณ์ A World Disrupt ก็คือสกุลเงินดิจิทัล ที่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะครับ การเงินสกุลดิจิทัลจะยังไม่แพร่หลายนัก แต่สิ่งนี้ก็กำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มผู้ใช้งาน ทั่วโลกกำลังจับตามองไปที่สกุลเงินดิจิทัลมากขึ้นเมื่อหลายๆคนรู้ดีว่ามันคือกุญแจอีกหนึ่งดอกที่สำคัญสำหรับการสร้างผลประโยชน์อันมหาศาลมากมาย โดยเฉพาะในแง่ของการลงทุนด้วยคุณสมบัติของสกุลเงินดิจิทัลที่สามารถส่งหากันข้ามแดน โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคาร ทำให้มีต้นทุนในการโอนในราคาที่ต่ำทั้งยังง่ายและสะดวกหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ศึกษาด้านการเงินการลงทุนมาเป็นอย่างดี ต่างก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าสกุลเงินดิจิทัลจะสร้างปรากฏการณ์ A World Disrupt ที่สำคัญอย่างแน่นอน และเมื่อวันนั้นสกุลเงินดิจิทัลเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการเงิน และลดบทบาทบางอย่างลง เช่น การทำธุรกรรมผ่านธนาคาร หรือแม้แต่การใช้สกุลเงินอื่นๆ ก็อาจลดน้อยลงตามไปด้วย ถึงวันนั้นทุกคนจะต้องยอมรับและปรับตัว ดังนั้นการศึกษาในเรื่องดังกล่าวและใช้งานสกุลเงินดิจิทัลเสียก่อนตั้งแต่ตอนนี้ ย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า การเตรียมการพร้อมเพื่อรับมือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า คือการเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองก่อนผู้อื่น ย่อมเป็นข้อได้เปรียบ และที่สำคัญ อนาคตสกุลเงินดิจิตอลจะสร้างผลประโยชน์อย่างมหาศาล และเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ เพื่อนำไปใช้เป็นอย่างมืออาชีพ แม้วันนี้ สกุลเงินดิจิตอลจะยังคงเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่ม แต่วันข้างหน้าเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สกุลเงินดิจิตอลจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนอย่างแน่นอนครับ และเมื่อวันนั้นมาถึง คนที่ได้เปรียบคือคนที่รู้ก่อน ใช้งานเป็นก่อน ก็จะสามารถปรับตัวได้ก่อนด้วยเช่นกัน ถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่จะต้องเรียนรู้สกุลเงินดิจิทัล เพื่อรับมือกับปรากฏการณ์ A World Disrupt ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคต ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็กดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ Subscribe นะครับ ช่องของผมนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับ cryptocurrency และสกุลเงินดิจิตอลนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ